มาเดินใส่รองเท้าด้วย
แอม
มากินข้าวบ้างกินข้าวกินข้าวมา
พี่ยายเปิดน้ำเลยมั้งไปอาบน้ำใหม่
อ๋อจะไปกินกับตาเหรอเอาไปเลยไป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 
อืมมามามากินข้าวมา ไปกินข้าวมาลูกมา
เอามามา นั่งนี่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
รู้ว่าเลย
นั่งลง
เหล้า หลับ
นั่งนั่งตรงนี้อย่านั่งบน
ละเลยหลับละเลย
อ๋อเออเอาอะไร เอาไก่ ของลุง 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 เออมาตัดเอาไอ้นี่
ลวก อืมแต่ ใจข้าวไฟมาลาบ
ไม่
เออวิ่งมีเนี่ย
หึ
คมยิงว่ะคมอะไรวะ
ก็ลิง
อืมเขายิง
อืมก็ยิงผมอ่ะ
คมยิงว่ะ
แต่อิงว่าดิ
อืม คมจริงว่ะ
นี่เหรอ ครัวเหรอ
เงินตะวันที่ปีเมาตา
เต้ จะเสาะ สเน่
ใน
จุดเน่ซะไหม
เอาเอฟที่
สเน่มองที่ใบสะตุวิ
หินจากการ
รุ่น
ต้องใส่ให้ปลามันขี้เหร่ก่อน
หืม
ถึงจะเลิก
ไม่เกี่ยว ไอ้ปลามันเจ้าชู้ <laughs> กบซ้อน
ไม่ทำอะไร
กบซ้อน
ฮะ
มันจีบสาวอื่น ไอ้ปัดจับได้
ใช่เหรอ
อืม
แล้วตอนนั้นที่บอกว่าอะไรตอนที่ปัดเล่น แล้วปัดปัดบอกว่าอะไร
หืม
พี่ปัดอะ
หืม
ที่พี่ปัดจะบอกว่า หึ บอกว่าอะไร
ไอ้ปั๊บมีคนใหม่แล้ว
เอากี้จะหลอกก็ได้
อืมเนาะ
ลองใจปาล์มแล้วปาล์มก็เลิกเองหรือเปล่า
อืม อืม
เหมือนกับพวกมึงอะ
เป๋
นี่ปะ หนอมาเธอจ้ะ เนี่ยเยอะแยะนี่ เนี่ยมาซีตะเกียอาจารย์บ่ายเจ้า ด้วยไอ้เปล่
อืมขนุน
เสียเยอะจะมูตีเสียคนที่เอาโอ้ยก็ ไม่ซีเจี๊ยซีเจี๊ยเอาอะไรอีก
เข้าอีกแฟเข้าอีก
จะไว้จะไว้
ไปอาบน้ำ นะล้างตัว
อ๋อ ต้องจะได้เอาที่
ไอ้ขั้น
เดือนไม้หังจังเมวตังแก้มือมุกอัน
จะแกได้อ้อยหอยจะแก
เมว
เมวตุเกียวอ้อยเมว
มือตุเกียวมันน่ะเอา
อาคนไปซี ตาอ้อยมาจาก
อันได้ไอเวีย งานเจ็บจ้า
เมวจะน่ะอ้อยกรอล่ะคนสิเอ๋ย
ก็ได้ละเอา
โอ้ในละอ้อยกบาไตรสามโล
ได้เหรอ บาย
มันกินมาละ
อืม
ไปใส่เสื้อผ้าก่อน
อืม
โตโลน
ในจุดที่บ้านเก
เออไปกันนะเออ
มามาแล้วมา
เอ๊ะ
บ้าน งานเนี่ยบ้าน จะพี่เรียกเนียงกับบ้านเราเนียง
ผมกันนะเออมึง ไป เฮ้ยเนี่ยชอบรู้เนาะนะมันซื้อกี่แน่ เธอมาเธอกู ยอ กี่อ้อยน้องสอบรู้ไอ้นะ ฮัลโหล
กินไปกินไปกินไปให้อิ่มไป
บาป
อิ่มเลยกินไป
เนี่ยมันตัวน้องสอบรู้กี่ตัวน้อง
กินไปกินไป
อืมถั่ว
น้องน้องบ้านซื้อครับ
อืม
เรียนค้ากับเหรียญ เออน้องสระโจล น้องสระโคตรโจล
อืม
น่าตัวน่าเส้นยัง
อืม นี่ไง นู่นนู่น
ไม่พูด
บันโค
พูดรถทุกไอ้กีนะ
แต่ที่มึงชอบรถกี่จอดมันเขาจะคูดรถกี่นะ เอามาเลย
ยากเลย
อ่ะซุกหน่อย
นู้ตัวขมูนู่
ไม่ใช่คูดรถกี่
เออเขาตัวเกี้ได้
อืม เราจอดรถคูดรถกี่
มันเหมือน ก็เอาตัวนังคลิกมาแล้วมัน
ต้มปลา
ก็เอาตัวนังคลิกตัวตึกเลย ตัวตึกห้ามมามันยอมไหม
กี่เราก็ลืมหมด
เออเลยเนาะ
ห้ามมาบ้านเฮ้ย
ไอ้มือ
ห้ามมาแล้วนะ
ที่บ้านที่
แต่ไปรอเรื่องเก๊ไปไปไปอาบางโยกอะไรติ
เรียนรู้ขึ้นมาให้เพื่อเอ
โอ้
เลือกที่บ้านเพื่อนน้อย เออจำยังบอกเด็ก
ซิมสนอมไหมคือศิลาบซิมสนอม
ไข่
ยายอ่ะ
เออตอนนี้
ลากนก
ซิมสนอม
ตบตลาดนัดของ บอกติไอ้พัดทางแม่พา มาบอกติ ก็กินไปบนผัด แม่หาใช่ศิลา
สงบตะไคร้แล้วสบายครัวแล้วบ่าย
อืม
ตลาดนัด
ดอกที่อังไตรเดี๋ยวผมอ่ะจอบแตะอับจอบเสืออังไตรตัว
เตรียม
มีเนาะ
บอกไตรจนลวก
มักเกลือแบบ
อืม
ปนี่หนู
จำปลื้มจ้างบอกใคร
ทำจิ้มอร่อยแบบ ทำย่างแล้วก็ใส่ใบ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 ตองอ่ะอร่อย
น้ำมันก็ซื้อมันไปย่างไปย่างบ้านในมูล
ว่าไป
แล้วก็โค้กอีก
คนหนึ่งขวดนะ
โค้กอะไร สองขวดเพราะ
<laughs> เยอะเกินไปคุณหมดหรอก
ไม่หมดก็ไม่แช่ตู้เย็น ก็มึงต้องบอบางบอใบไม้สระเอีย
กินไปกินไป เนาะ
นู่น
กินเยอะมั้ย
อืม
มันจะเลยเนาะ
วิตนอระบอกเก
ตามโม้เมื่อกี้อันนี้
เออตลู
เออคนแค่อยู่บอกจี
บอกว่าพาน้องมายืนหัวเราะอยู่นั่นแหละ ไอ้แป๊กด้วยมาบ้านเลย แป๊ก มาเลย มาบ้านเลยน้องมันเอ็งไปตามแล้วมันก็ไปตามน่ะ ไอ้แป๊กพูดยากค่ะวะ
จบ นะบ่ อืม
น้องไปเล่นเกมฟรีไฟแกเล่นบอลฟรีไฟนะ น้องกินเล่นอะไรมาสัน
อะไรเล่นเล่น
เกมฟรีไฟแกเล่นบอลหนู
เออถ้ามันเล่นได้ที่หนึ่งเหรอ
โอ้
ไอ้ฟุกมันติด ไอ้ฟุกมันติดเกมโอ
ทำไมใส่รองเท้าอะไรอย่างงี้
เนี่ย ไอ้ฟุกมันติด จี ที เอ
อืม
บอสุกกดวิ่งกดเนาะร้องไห้แล้วเนาะ
อืม
ไอ้ฟุกติด จี ที เอ เนาะ จี ที เค กดวิ่ง จี จี เค อ่ะ จี จี เค
เคปไปยังเคปไปยังเคปนอนนะบ่
เอ ยิงดิยิง
หืมบล็อก เคปไปไหนบล็อก เคปไปไหน
ฮะ
เคปไปไหน
ให้อยู่บ้าน
บล็อกนอนยัง
ยัง รวมไหมมันอะ รวมไหม
หืม รวมดิ
เออหมดวางตีใหญ่เกิน
รวมดิ
รวมแล้ว
อืม
รวมแล้ว
แต่เอาเสื้อกันหนาว ซื้อที่เดียวเออ
อันนี้เหรอ
เออเออเอามาให้ยาย
เลือกก่อน
เอามาเอามา
รู้จักกดอีก
อืม
มันยิงไหม ไอ้หนึ่งหนึ่งกับเคฟเหรอ ใช่
<laughs>
ก็ต้องการ ยิงหนึ่งกันยิงยิงไอพี่กดไหม ไอพี่กดไอ้สู้เก็บพี่เลือก
ยา
ไม่อะพี่เลือกปืนให้ไหม
เนี่ยยกการจะไม่ละ
ชุกอะไรนะชุกอะไรเอาชุกลูกปืนนี้
ไปดิ
คือ อย่ายุ่งกับมัน
อ่ะเล่นไปเล่นไปพี่ก็นั่งดูเล่น กดไปเร็วไปวิ่งวิ่งวิ่ง กดตัวนี้วิ่งเลยวิ่ง ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ไปเลย ยิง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  ยิง อ่า ยิงอ่า
เคฟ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  เคฟ
เอ็งรู้จักเล่นด้วยเหรอ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
อะไรครับ
ที่เดิมที่เดิม
เดิมเออรอก่อนเด้อ
อืม ที่เดิมที่เดิม
ไปด้วย
หืม
ตัวพอง
ผมซื้อลำตามเลยเหรอ เคฟ
ครับ
ทำไร
ล้างหัวครับ
หยุดชั่วคราว เครื่องบันทึกหยุด